ข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดในการลงทุนอสังหาช่วงโควิด รอดไหม
ครับผม
รอดกันอยู่ไหม ตามมุมมองของพี่โดแล้วพี่โดมองว่ายังไงบ้างคะ ที่เจอลูกค้าหรือที่ทำเคสมาตลอดปี 2020
ถ้าพูดรวมๆนะครับวันนี้ข้อดีหนึ่งคือเราเนี่ยสามารถซื้อ ห้องยึดคอนโดเนี่ยในราคาที่ บางโครงการเนี่ยเราสามารถซื้อได้ถูกกว่าคนที่ซื้อตั้งแต่3ปีที่แล้วช่วง presale อันนี้ คนที่ซื้อไปช่วง3ปีที่แล้วก็อาจจะ
เจ็บปวด
ก้นด่า ทาง developer หรืออะไรได้แต่ว่ามันก็คือด้วยความอยู่รอดเนาะวันนี้มันมีวิกฤตจริงๆนะครับก็เป็นโชคดี
ค่ะ ค่ะ
เป็นข้อดีในส่วนของราคาในบางโครงการครับอย่างข้อจำกัดเองเนี่ยก็อย่างที่แจ้งครับบางสาขาอาชีพเองก็ยังไม่สามารถที่จะใช้เครดิตในการกู้ซื้อได้ที่สาขาอาชีพที่โดนผลกระทบค่อนข้างเยอะ
มีเครดิต บางทีก็ดีกว่ามีเงินสดนะจ๊ะ คือมีเครดิตมันสามารถสร้างพลังเงินกู้ได้มหาศาลนะคะ มีเงินสดบางทีเราอาจจะซื้อได้3ล้าน แต่มีเงินสมมติว่าเรามีเงินเดือนสักประมาณ 40,000 ก็กู้ได้ 3ล้านแล้วนะคะ
ใช่
ก็อันนี้เป็นข้อดีของการซื้ออสังหาละกัน แต่ก็สุดท้ายการเป็นหนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ คนจะบอกว่าเป็นหนี้ดีมันดีตลอดก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่ามันก็คือภาระมันคือหน้าที่ แล้วก็ภาระผูกพันในระยะยาวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เองเนี่ยจิ๊บว่าข้อดีเลยนะ เรื่องดอกเบี้ย เรื่องราคาอสังหา นะคะ ที่ถูกกว่าปกตินะคะ แล้วก็ถ้าคุณซื้ออสังหาได้ดีในตอนนี้
ครับ
ตาดีละได้ตาร้ายเสียนะ ถ้าคุณเลือกดีๆตั้งแต่ตอนนี้ ในอนาคตคุณสามารถสร้าง capital gain ในอนาคตได้อีกนะคะ นี่ก็คือเป็นข้อดี ส่วนข้อจำกัด ข้อเสียในช่วงนี้คือ หน้ามืดตามัวนิดนึง คือทุกอย่างมันลดราคาหมดเลย เราก็จะงงๆว่า เอ้า
ไม่รู้จะเลือกอันไหนใช่ไหม
ก็มันลดกันทุกโครงการ ไม่รู้จะเลือกอันไหนดีคุณจิ๊บครับ ผมแบบ งงมากเลย คืออสังหามันลดหมด แล้วตัวไหนที่มันดีแน่ๆ เพราะว่าคุณเข้าไปโครงการ เซลล์โครงการทุกคนนะฮะ ก็ต้องมีหน้าที่ในการขายอสังหาของเขา ซึ่งก็จะให้ข้อมูลที่จิ๊บก็พูดตรงๆอะเนาะ เป็นบวกกับโครงการละกัน ทีนี้ สิ่งที่อันนี้เป็น sales team ที่ feedback มาจากลูกค้าจิ๊บเนาะ <laughs> เขาพูดบอกว่า sales team จิ๊บหรือทีม property consultant ของจิ๊บเนี่ยจะมีการทำ research ไปให้เป็นกระดาษจริงจังมาก มากกว่าคนซื้อนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในตลาดมาเราก็พยายามจะให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยจิ๊บมองว่าการลงทุนในช่วงวิกฤตอะค่ะมันมีโอกาสดีๆซ่อนอยู่ แต่ว่ายังไงอะ ในโอกาสนั้นมันก็ยังอยู่ในวิกฤตนะคะ ก็ใช้สติในการซื้ออสังหาให้ดี รวมถึงถ้าใครไม่รู้จะไปที่ไหนเลยทางทีมจิ๊บก็ยินดีมากๆในการที่จะเป็นที่ปรึกษาในการซื้ออสังหาในช่วงนี้นะคะ ด้วยข้อมูลที่เรามีด้วยประสบการณ์ที่เรามีนะคะ รวมถึงเทคนิคการยื่นแบงก์ของเราที่จะช่วย support ลูกค้าเต็มที่ ก็ใครถ้าสนใจซื้ออสังหาก็ทักแชทอสังหาเรื่องจิ๊บๆมาได้นะคะ